คุณค่ะวันนี้ตอนเย็น 4 โมงเย็น เกือบ 5 โมง เรามาเดินเล่นที่บางแสนล่างอีกแล้ว นี่ แล้วเหมือนวันนี้จะเป็นวันที่เด็กๆเขา เรียนจบอะไรไม่รู้อะ เขาใส่ชุดนั้นอะ เราก็ไม่รู้ว่าคือชุดสีเขียวคือชุดอะไร คุณลมทั้งแถบนู้นอะ เราก็ชอบมาเดินดูตรงนี้ บรรยากาศดีดีคุณดูดิ ถ้าถ่ายรูปดีๆนะ ดวงอาทิตย์ กำลังจะลับ ขอบฟ้า ทั้งข้างบนและบนน้ำทะเลสวยงามมาก แล้วหาดวอนนี่นะ ตรงเนี้ยเขาเรียกว่าหาดวอนนภา หรือไม่ก็ บางแสนล่าง สวยงามมากเลยคุณเนี่ยกำลัง 4 โมง 5 โมงเย็น เนาะ ก็มาหาอาหารทานกันเสร็จแล้ว ก็มาแวะเล่นนั่งเล่นตรงนี้กัน อู้บรรยากาศดีมาก
เหมือนเขาเอาทรายมาใส่นะ
ดีมากเลยอ่ะ สวยขึ้นเยอะ
เหมือนเอาทรายมาใส่
แล้วเขาก็ถ่ายด้านนู้นกันนะ ถ่าย ลงไปเดินที่หาดอ่ะ ถ่ายให้มั่งจะไปเดินที่หาด
ดี ดีเยอะแต่ อย่าหาที่ฉี่กัน
ทางนู้นอ่ะ ทางเซเว่นอ่ะ มันจะมีร้านสำหรับเข้าห้องน้ำอ่ะ
เราจะหนีก็เอาสารหักงอเลย
หมุนไปรอบๆตัวดีกว่า ให้เห็นว่าตอนนี้ อยู่กับดวงอาทิตย์สวยงาม คุณเห็นดวงอาทิตย์ด้านหลังไหมอ่ะ กำลังจะลับขอบฟ้า ไม่มีสีที่ปากเลยคุณเอ้ย ออกจากบ้านโดยที่ไม่ได้เตรียมตัวเลย กะกันว่าจะมาหาอาหารทานเฉยๆ เราก็เลยมาแวะตรงนี้ด้วย ชอบบรรยากาศอย่างนี้มาก มันทำให้มีความสุข <sighs> แต่เอาเข้าจริงๆ ความหวังที่อยากจะไปที่ใดที่หนึ่ง ก็ยังคง มีอยู่ ตั้งใจอยากไปมาก แต่อย่างว่าเนาะ ไม่รู้ว่า จะประสบผลสำเร็จปานใด ใจก็แกว่งๆอยู่นะ ถ้าถ่ายไปทางนู้นก็ไม่ไหว เพราะแสงมันแรงมาก เดี๋ยวไปเดินชายหาดกันดีกว่าเนาะ ดูคุณผู้ชายไปเดินเล่นอยู่ตรงนั้นแหละ นู้นไกลๆอ่ะ ต้องจับภาพนะสวยๆนู่นก็เรือประมงชาวประมงอยู่กลางทะเลนู่นน่ะ เมื่อคืนนี้เป็นวันลอยกระทงแต่ที่นี่ไม่ให้ลอยกระทงไม่ให้จุดพลุ แล้วก็ห้าม ดื่ม แอลกอฮอล์ ด้วยดีนะเพราะมันทำให้ ไม่มีเหตุการณ์ที่ไม่พึงประสงค์เกิดขึ้นไงไม่มีเลย เพราะว่าปกติอะ ตอนนั้นเราเลี้ยงลูกหมาตัวน้อยอะเนาะ เขาจะ กลัวเสียงพลุมากแต่ว่าปีที่เรามาใหม่ๆนะหูพลุดังไปถึงบ้านอะตีหนึ่งตีสองยังไม่ยอมเลิกจุดกันเลยอะ แต่พอ ตอนหลังเนี่ย ที่นี่เขาประกาศเลยห้ามจุดพลุ ห้าม ตั้งหลายอย่างอะตามป้ายที่เราเห็นเมื่อกี้นะเราว่าโอเคอะ เอาแค่ชายหาดที่มันสวยงามก็โอเคแล้วเนาะแต่ถ้าว่ามี กระทงอะแล้วลอยแล้วก็ต้องไปตามเก็บนู้นนู่นนู่นนู่นมันก็ไม่ไหวเนาะแต่เราไม่เคยมาหรอก ตั้งแต่มาอยู่ได้10 ปีแล้วเนี่ยไม่เคยมาเลย ที่วันลอยกระทงนะเพราะว่าเราเลี้ยงน้องหมาน้องหมาเขาจะตัวสั่นแล้วเรากลัวเขาช็อกอะเราก็ไม่เคยพาเขาออกมาหรอก หมกตัวอยู่แต่กับที่บ้านนั่นน่ะ แต่เราก็ไม่ชอบ พลุอยู่แล้วละหูไง เราเป็นคนหูไม่ดีไง ไปให้หมอตรวจอะหูชั้นในเหมือนมันฉีกอะ แต่ก็ไม่ได้เยอะแล้วตอนหลังให้ยามาแล้วก็รักษาไปเรื่อยๆหูก็ยังชั่วแล้วตรงนู้นน่ะมีเรือเขาเรียกอะไรนะ บานาน่าโบ๊ทอะ เนี่ยเขาแข่งกัน แต่ตรงเนี้ยหาดวอนภาหาดล่างเนี่ย มันไม่ค่อยได้เล่นได้นะนอกจากไปบางแสนทางนู้นน่ะ ถึงจะเล่น น้ำทะเลได้ ตรงนี้เขาไม่ค่อยได้มาเล่นกันเราก็ไม่เห็นนะ ต้องไปบางแสนบนนู่นน่ะเขาก็ไม่เขียนบางแสนบนนะเขาเรียกบางแสนเฉยๆแต่ตรงนี้เขาเรียกบางแสนล่างไง เราก็ เราจะบอกเวลาบอกเพื่อนได้ไงอะไม่ได้บอกหรอกว่าตรงไหนเรียกบางแสนบนบางแสนล่างแต่ของเราน่าจะบางแสนบนแหละเพราะตรงนี้เขียนบางแสนล่างไงเมื่อกี้ที่เราถ่ายอ่ะ นั่นแหละ อากาศดีมาก สำหรับยามเย็นนะ ที่นี่บางแสน Chonburi หาดวอนภา หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าบางแสนล่าง นี่ เดี๋ยวเดินไปทางนู้นหน่อยเนาะ ไปดูหลายๆที่ เดี๋ยวเพื่อนก็บอกว่าถ่ายนิดเดียวเอง ไม่ได้อะไร ไปถ่ายให้เพื่อนดูหน่อยข้างบน ให้คุณอารมณ์เขาเล่น น้ำไป เขาก็คงจะทำสมาธิไปด้วย พยายามอยู่นะ อยากจะนั่ง ภาวนา สมาธิ ให้ได้ ตอนนี้ก็แค่ หายใจสุดูลมหายใจเข้าออก แค่นั้น เดี๋ยวเดินไปแถวนู้นก็ได้ แถวนู้นก็คนเยอะอยู่นะ อยากจะนั่งถึงตอนกลางคืนมันจะได้มีแสงไฟมั่งไง คุณดู บางทีความที่เราไม่ใช่ นักถ่ายมืออาชีพอะเนาะ เราก็จับ ภาพไม่ค่อยเป็น มันก็ไม่สวยตามที่เขา ถ่ายกัน พยายามอยู่คุณ พยายามชั่วอายุเลยเนี่ย บ้านหลังนี้สวยมากอะ หูแถวนี้ บ้านเศรษฐีทั้งนั้นเลยอะ ดูหลังรถดิ หลังรถเราเองคุณพุทธวจนะนะ เมื่อก่อนตรงนี้ไม่มีนะ แต่เขาก็ทำมาหลายปีแล้วตรงเนี้ย เราไม่ค่อยได้มาตรงนี้ไง พอมาทีมันก็เปลี่ยนแปลงไปเยอะ ถ้าตัดต่อเก่งๆอะเนาะ เราก็ถ่าย เดี๋ยวถ้ามันอัดเสียงเพลงได้อยากอัดแต่เขาไม่ให้อัด มากเพราะว่าจะไปเข้าลิขสิทธิ์เสียงเพลงคนอื่นเขา เพื่อนๆก็ทำอย่างดีเลยสวยงาม นู่นคุณอารมณ์ใส่เสื้อสีชมพูเห็นไหม ทางนู้นน่ะเหมือนกับว่าพาลูกมามั้ง มาเที่ยว อ๋อทางนู้นมีห้องน้ำด้วย นี่ห้องน้ำ ห้องน้ำ ห้องน้ำ อันนี้บุฟเฟ่219 บาทต่อหัว ห้องน้ำ ไปปะ ตรงนี้บ้านสวยๆอะ ตรงนี้ก็มีบังกะโลด้วย แถวนี้ยังเรียกบังกะโลอยู่ห้องน้ำนะคุณลมเห็นปะ ป้ายดูนะขวามือ ทางที่ตรงนู้นน่ะจะมีห้องน้ำ
มันทนได้อยู่
อ๋อ
อะไรเนี่ยห้ามใช้เครื่องขับขี่รถยนต์
โหเยอะมากเขาเขียนไว้เยอะเลยอ่ะห้ามนู่นอ่ะห้ามจุดพลุห้ามอะไรนะ
ห้ามผู้ใดกระทำ
แล้วสถานที่เนี่ยเขาจองเป็นที่
ยนต์รถจักรยาน จักรยานยนต์ไฟฟ้าสกูตเตอร์หรือกระดานล้อเลื่อนหรือเครื่องเล่นใดๆที่คล้ายกัน
อ๋อเหรอ
ที่ไหนอ่ะ
ในบนนี้อะสิ เนี่ย รถจักรยานยนต์จักรยานจักรยานไฟฟ้าสกูตเตอร์กระดาน ที่คล้ายกัน ห้ามผู้ใดขับขี่ด้วยเหรอ โอ้ หมายถึงวันนี้อ่ะ
วันนี้
อ๋อหมายถึงตรงนี้นะคุณที่เขาห้ามอ่ะ เนี่ยข้างบนเนี่ยห้าม เนี่ย เขาก็บอกห้ามหมดนะหมายถึงว่าห้าม มาขับขี่บนนี้มอเตอร์ไซค์ห้ามขึ้นน่ะ โอ้มาจากยะลาเลยเหรอ อุ้ยเก่งยังขับมาเหรอ โอ้ยเก่งเก่งเก่ง รถคันนี้มาจากยะลาเลยคุณ โอ้ ตายถ้าหันไปเห็นก็ไม่รู้ไงนึกว่าบางทีมาจากใกล้ๆไง โอ้มาจากยะลาเลย เนี่ยตะวันใกล้ตกดินชอบมาก กลับไปดูอีกทีนึงเผื่อจะได้เป็นโปรไฟล์ นิ่งๆแป๊บหนึ่ง บางคนเขาก็มาเดินออกกำลังกายกัน โอเคแค่นี้ก่อนนะเพื่อน สำหรับวันนี้วันอังคาร วันที่ 28 พฤศจิกายน 2566 ค่ะ